สวัสดีครับ ผม Samapon Thakham นะครับ Pandosoft คืออะไรนะครับ ก็คือ Pandosoft เป็นสตรีมมิ่ง แบบหนึ่งนะครับ ที่เราจะมาทำรายได้ สร้างรายได้ให้ช่วงโรคระบาดโควิดที่กำลังระบาด Pandosoft จะสร้างรายได้ให้ท่านอย่างไรนะครับ ก็คือเพียงท่านเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับ เราก็จะจ่ายรายได้ให้ท่านนะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องไปออกไปวิ่งทำงานข้างนอกนะฮะก็คืออยู่บ้านทำงานนะครับ home เขาเรียกว่าอะไร คุณทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ คุณใช้โปรแกรม คุณเล่น Facebook คุณเล่นโปรแกรมอะไรก็ตามอยู่ แต่เพียงเปิดโปรแกรมของ Pandosoft ขึ้นมานะครับ แค่นี้ท่านก็มีรายได้กับเราแล้วนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวของ Pandosoft ด้วยกันนะครับ เป็นชุมชน เป็น community ร่วมกันนะครับ เพื่อที่จะสร้างให้ตัวเรามีรายได้ และก็ให้กับการสตรีมมิ่งมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับผม ขอบคุณครับ
Pandosoft.